นัตถิสันติปรังสุขขัง อันความสุขอื่น ยิ่งกว่าความสงบไม่มี สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับ ผมอาจารย์ปู่ วันนี้ก็จะได้นำนิทาน ตำนานพระเจ้าห้าร้อยชาติ มาเล่าสู่กันฟัง เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สามสิบสอง มีชื่อว่ายอดอดทน ก็ มาถึงณกรุงพาราณสี ครั้งนั้นพระเจ้า กลาปุเสวย ราชสมบัติ มีลูกชายพราหมณ์คนหนึ่ง ชื่อกุณฑลกุมาร ได้ไปศึกษาศิลปศาสตร์ที่เมืองตักกศิลาเหมือนเดิม เพราะว่าเมืองนี้เป็นเมืองที่เกี่ยวศิลปศาสตร์ พวกเราก็จะได้ยินกันบ่อยหน่อย ถึง ชื่อเมืองตักกศิลาเนี่ยนะ แล้วก็กลับมายังเมืองพาราณสี เมื่อพ่อแม่ล่วงลับไปแล้ว ก็ได้ครองทรัพย์สมบัติเนี่ยแปดร้อยล้าน ถ้ารูปี ถ้าประเทศอินเดียเขาตอนนี้เขาจะใช้เป็นเงินคำคำว่ารูปีนะ และตอนนี้เองที่เขาเกิดความคิดขึ้นมาว่า ผู้ที่สะสมทรัพย์สมบัติเหล่านี้ไว้ เวลาตายหาเอาไปด้วยก็ไม่ได้ แม้แต่ตัวเราก็เอาทรัพย์สมบัติเหล่านี้ไปด้วยก็ไม่ได้ ลำพึงกับตัวเองนะ กุณฑลกุมาร และเมื่อคิดดังนั้นได้แล้ว ก็จึงสละทรัพย์สมบัติทั้งหมด แปดร้อยล้านเนี่ย ออกบริจาคทาน ก็คงบริจาคทั่วๆไปที่ไหนมีสมควรเห็นน่าจะเป็นประโยชน์ก็บริจาคทานหมดเลย แล้วก็ออกบวชเป็นฤาษี บำเพ็ญเพียรอยู่ในป่าหิมพานต์ เมื่อถึงกาลเวลาต่อมา ท่านอยากจะฉันอาหารที่มีรสเปรี้ยวเค็มบ้าง ในป่าเนี่ยมันบางทีมันก็จะมีรสจืดอย่างนี้นะ หัวเผือกหัวมันยอดไม้ใบไม้อย่างนี้นะก็จะมีจืด หรือจะมีผลไม้เป็นกล้วยมะม่วงก็จะออกหวาน แต่สิ่งสำคัญในการประทังชีวิตนั่นนะ สิ่งที่ต้องใช้มากเป็นที่ต้องการมาก นั่นก็คือเกลือ เนี่ย เราก็ต้องการมาผสมผสานเปรี้ยวเค็มก็คือให้ ได้มีเอาเป็นว่ามีเปรี้ยวมีเค็มนั่นแหละ จึงย้อนกลับ จากป่าออกมาเนี่ยมายังใน ในกรุงพาราณสี มีเสนาบดีคนหนึ่งเห็น นะเห็นเข้า เขาก็รู้สึกเลื่อมใส เห็นเข้าก็รู้สึกเลื่อมใส นิมนต์ให้ไปฉันที่บ้านของเขา แล้วอาราธนาขอให้ไปพักอยู่ในพระราชอุทยาน อยู่มาวันหนึ่ง พระเจ้ากราปุ ชื่อกราปุ เสด็จประพาสพระราชอุทยาน ทรงดื่มน้ำจันทร์จนมึนเมา น้ำจันทร์ก็คือน้ำที่หมักดองนี่แหละเดี๋ยวมันจะทำเป็นน้ำสุราเนี่ยน้ำเหล้าเนี่ยนะแต่ก็มันจะมีหลายชนิดก็ถือว่าทรงดื่มน้ำจันทร์ น้ำที่มีการดองมีการหมักไว้แล้วเนี่ยผ่านเป็น เป็นเขาเรียกว่าข้างขึ้นข้างแรมผ่านไปแล้วพอได้เวลาเนี่ยมันก็จะเกิดอาการขึ้นมามีสาเหล้าอย่างนี้นะนะ เมื่อเกิดอาการมึนเมาแล้ว ก็บรรทม บนตักของสตรีนางหนึ่ง เมื่อพระองค์บรรทม หลับสนิทแล้ว พวกสตรีจึงพากัน เลี่ยงหนีไปเที่ยวในพระราชอุทยาน นะ ก็เห็นว่าพระองค์หลับแล้วเนี่ยก็ค่อยๆออกค่อยๆย่องกันออกไปนะ ก็ สตรีพวกนั้นก็ไปเที่ยวในพระราชอุทยาน ปรากฏปรากฏว่าไปเที่ยวในพระราชอุทยานก็ได้พบฤาษีนั้นนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ นางจึงพากันเข้าไปอาราธนาให้แสดงธรรมให้ฟังสักหน่อย คนเมื่อก่อนนะถ้าเห็น สมณะชีพราหมณ์เนี่ยจะขอฟังธรรม ทำอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นมงคล ที่มันมีผลดีต่อการดำเนินวิถีชีวิต ที่จะทำให้เขาเหล่านั้นน่ะได้สิ่งที่ดีสิ่งที่งามเนี่ย คนเหล่านั้นเขาจะเห็นเนี่ยสมณะชีพราหมณ์เขาจะขอฟังธรรมเนี่ยในสมัยโน้นนะนะ ฤาษีก็แสดงธรรมให้พวกนางนั้น ได้ฟังตามความประสงค์ ฝ่ายฝ่ายพระเจ้ากราปุ เมื่อพระองค์ทรงตื่นขึ้น ก็เสด็จเที่ยวตามหาสตรีเหล่านั้นเอ๊หายไปไหนหมดเนี่ยนะก็เมานะเหมือนเมาหลับไปเนี่ยพอส่างเมาเนี่ยตรงพระองค์ทรงตื่นขึ้นมา พอเสาะหาเดินตามหาก็ไม่ได้ไกลคงไม่ได้ไกลเท่าไรหรอกแต่แถบนั้นนั่นแหละ ก็ได้พบกับพวกเธอกำลังนั่งฟังธรรมอยู่ ให้รู้สึกโกรธ พิโรธนั่นนะอย่างยิ่งเลยแม่ เราให้มาอยู่กับเรามาเล่นกับเราให้มาคอยดูแลเราแต่นี่มานั่งอยู่กับพวกสมณะชีพราหมณ์ชีไพรอย่างนี้ จึงชักพระขรรค์นะมีดนะฮะมีดดาบนี่แหละ ปาดเข้าไป คือวิ่งตรงเข้าไปแล้วหุนหันเข้าไปแล้วหมายจะฟันคอฤาษีให้ขาดกระเด็นไปทันทีเลยแทนที่จะฟัน <laughs> พวกนางสตรีมเลอเหล่านี้นะ แต่จะไป กะจะไปฟันคอฤาษีดูสิดูสิ เคราะห์ดีที่สตรีพวกนั้นแย่งพระขรรค์ไว้ทัน เมื่อไม่สามารถจะฟัน บั่นคอฤาษีให้ได้ดังประสงค์ พระองค์ก็เข้าไปตรัสถามฤาษีนั้นว่า อ่ะท่านแสดงธรรมเรื่องอะไรล่ะ ฤาษีก็ตอบว่า เรื่องความอดทนมหาบพิตร ฤาษีตอบ ถ้าอย่างนั้น เราจะเห็นความอดทนของท่านณบัดนี้ พระองค์ก็เป็นเหมือนนะ ออกแนวคำพูดพาลนะนะคือจะหาเรื่องนะ เมื่อทรงตรัสดังนั้นแล้ว จึงรับสั่งให้เพชฌฆาตเข้ามานะ เรียกเพชฌฆาต นะเรียกให้คนไปเรียกเพชฌฆาตเข้ามาพอเพชฌฆาตเข้ามาถึง พระองค์ก็ตรัสสั่งเพชฌฆาตว่า อ่ะนี่ท่านพญาเพชฌฆาต จับตาดาบสนี้คว่ำลงนะจับ จับดาบสคนนี้ เอาคว่ำลงไป แล้วเคี่ยนทั้งสี่ข้าง ข้างละห้าร้อยที เดี๋ยวนี้เลย ขอยากดูน้ำหน้ามันนักว่าจะอดทนสักแค่ไหน ไอ้ที่ไปสอนให้คนอดทนน่ะ คนพาลเนี่ยนะ บางทีเนี่ยสมณะชีพราหมณ์ก็ไม่เว้นนะ ฝ่ายเพชฌฆาตเนี่ยก็อยู่ในการปกครองการดูแลอยู่ในพระราชอำนาจ ของพระเจ้ากรุงพาราณสี พระเจ้ากราปุเนี่ย ก็ทำตามรับสั่งทันที เมื่อ เห็นว่า เพชฌฆาตทำตามกระแสรับสั่งแล้วเนี่ย นะ พระองค์ก็ เอ่ยขึ้นอีกว่า เป็นยังไง ท่านยังถือขันติอยู่หรือเปล่าล่ะ พระราชารับสั่งถามด้วยน้ำเสียงเยาะหยัน เยาะหยันนะนะ ท่านจะไปสู้อะไร เป็นสมณะชีพราหมณ์นะท่านก็อยู่เฉยให้คว่ำก็คว่ำเมื่อแส้ของเพชฌฆาตหวดครบตามจำนวนที่รับสั่ง ฤาษีนั้น ก็ทูลตอบว่า ยังถืออยู่มหาบพิตรยังถือความอดทนอยู่ ฤาษีตอบโดยไม่แสดงอาการสะท้านหวั่นไหวแม้แต่น้อย เอา งั้นเอามีดมาเฉือนเนื้อมันออกทีละชิ้นเดี๋ยวนี้ พระราชา คนเดือดนะคนเดือดคนโกรธคนพาลเนี่ยเนี่ยจะเป็นอย่างนี้ พระราชากลาปุหันมาทางเพชฌฆาต นะ ค่อยๆเฉือน เฉือนช้าๆให้มันเจ็บให้มันปวดมากๆดูสิดูสิมันจะเป็นยังไง นี่นักบวช เพชฌฆาตรีบทำตามกระแสรับสั่งของพระเจ้ากราปุทันที ขณะเดียวกันพระราชาก็ตรัสถามฤาษีไปด้วยว่า เป็นยังไง ท่านยังถือขันติอยู่อีกหรือเปล่าล่ะ ฤาษีก็ค่อยๆตอบด้วยน้ำเสียงราบเรียบ ทั้งที่ถูกเฉือนเนื้ออยู่นะ มหาบพิตร คงเข้าพระทัยว่าขันตินั้นแทรกอยู่ตามเนื้อหนังหรือ ฤาษีย้อนถามด้วยน้ำเสียงแจ่มใสกังวานดุจเดิม ขันติของอาตมา อยู่ในหัวใจต่างหากมหาบพิตร พระราชารับสั่งให้ตัดมือและเท้าของฤาษีแทน คำตอบแล้วตัดถามอีกนะ ฤาษีก็ยืนตามคำเดิม จึงรับสั่งให้ตัดหูตัดจมูกแล้วตรัสถามอีกนะพระเจ้ากลาปุนี่โอ้โหคงจะเดือดนะเพราะว่าอยู่ๆสาวงามสตรีต่างๆไปอยู่กับ นักบวชผู้นี้เนี่ยนะ ฤาษีก็ทูลตอบอีกด้วยน้ำเสียงราบเรียบ ขันติมิได้อยู่ที่ปลายหูหรือปลายจมูกอยู่ที่หัวใจต่างหากพระเจ้าค่ะ ฤาษีตอบ พระราชาเมื่อทรงสดับเช่นนั้นก็ขัดเคืองพระทัย ประมาณหรือ เราอาจจะคิดไปว่า คนที่มีอำนาจนั้นก็ต้องมีคนที่ต้องรู้รู้จักยอม เนี่ยนะ รู้จักยอม แต่นี่ไม่ยอม นะ คือจะต้องการให้เขาตอบว่า ไม่นั่นและเจ็บและไม่ไหวแล้วอย่างเงี้ยนะ เมื่อพระราชาเมื่อทรงสดับฟังเช่นนั้นก็ขัดเคืองพระทัยเป็นอย่างยิ่งทวีคูณแหละ ทรงยกพระบาทขึ้นกระทืบ ยอด ยอดอกพระฤาษี แล้วเสด็จหนีไป พอลับตาฤาษีเท่านั้น พอลับตาฤาษีเท่านั้น แผ่นดินก็สู่พระองค์สู่อเวจีมหานรก โอ้โหแผ่นดินรับไม่ไหวนะ พระแม่ธรณีพระแม่คงคาพระเพลิงพระพาย คงรวมกันแล้วว่าสิ่งเหล่านี้ทำเกินไปต่อผู้ที่ประพฤติปฏิบัติธรรม ไม่ได้มีเหตุอันใดเลยที่จะ ทำให้เดือดร้อนเบียดเบียนผู้หนึ่งผู้ใด คงรวมกันแล้ว แผ่นดินสู่พระองค์ลงสู่ อเวจีแล้วก็ไปถึงนรกนู่น ฝ่ายพวกเสนาบดีเมื่อทราบข่าว ว่าฤาษีถูกพระราชาทำร้าย ดังนั้นก็รีบออกไปยังพระราช อุทยานนะนะ รวบรวมเอาหูเท้าจมูกของฤาษี มาห่อรวมไว้ที่ชายผ้าพลางกล่าวว่า หากพระผู้เป็น เจ้าจะโกรธเคืองก็จงโกรธเฉพาะพระราชาผู้เดียวเถิดอย่าทำให้แว่นแคว้นนี้พินาศฉิบหายเลยขอรับ เราไม่ได้โกรธเคืองผู้ใดเลย ฤาษีตอบด้วยน้ำเสียงกังวาน แม้ พระราชาที่ทำให้เรา ต้อง บาดเจ็บ ที่ทำให้เราสูญเสียอวัยวะ เราก็ไม่โกรธ และขออวยพรให้พระองค์จงมีพระชนมายุ ยืนเถิด ฤาษีได้ถึงแก่กรรมในวันนั้นเอง เพราะว่าร่างกายก็คงจะต้อง ทนไม่ไหวทนทานไม่ไหวต่อการเสียเลือด แล้วก็บาดเจ็บแต่จิตใจของฤาษีนั้นมีความนิ่งสงบอย่างหาประมาณไม่ได้ ก็ท่ามกลางความโศกเศร้าอะไรของพวกชาวนครโดยทั่วหน้าที่ฤาษีนั้นได้ สิ้นไปหมดอายุไขก็คือถึงแก่กรรมไป โดยชาวเมืองรู้กันทั้งหมด นะ คติ จากนิทานเรื่องยอดอดทนนี้ ความอดทนอดกลั้น ต่อความทุกข์ความลำบาก และต่อการกระทำของคนพาล นั้นเป็นสิ่งที่น่าสรรเสริญเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่า ความเจริญนั้น จะเดินต่อไปด้วยได้ก็เพราะว่าเราอย่าไปยุ่ง กับคนพาล